สวัสดี
สวัสดีครับมันนี้
ถ่ายรูปเขาดิ
มื้อนี้เฮาสิมา
ท้ายเขานะครับ
โอ้ยมื้อนี้เฮาสิมา
ตับป้าแล้วก็ท้ายท้ายเขานะ
อันนี้ หนาน้ำหน้าหนาก็มีนะครับบ้านเขาโถกงามงาม
งามบ่เขา
เขาปีนี้งาม
เขาพยาบ้านมาสั่น
เขาพ่อใหญ่ป้านนี่เจ้าของเขา
งามบ่สิ
ตอนนั้นน่ะแรงแรงตอนมาแล้ว ตอนฝนตกแล้วมาแล้วเขาโถกงามทุกงานเลย บางพูนพูน นะครับ อย่าอย่าไปดึงไม่เขามาเล่น
ชวนเม็ด
ไปเขาก็จะไป ใส่ตรงปลาซิวเขาใส่ตรงปลาซิวแล้วเขาก็จะไปเว้นใส่ตรงปลาซิวเขาก็จะไปยาม ที่พ่อยามตรงนั้นไง ไปกันนะครับ ยางไป
แซ่บบ่
หอดเป่าไม้เลยเด้อครับ ไปครับ
ถือว่าตัวตะกร้า
ถึกบ่
บ่ ถือบ่ถือ
บ่ถือ
บ่คือกับพี่น้อง
มันมีป้า คือหรอครับพี่น้อง
มันบ่ค่อยมี เพราะว่าป้าบ่ได้ก็สามารถมาชมบรรยากาศ
อู้
เขา นี่งานพญาป้าน อู้ไปถึงพูดเลยครับ ไปครับเขาไปหมดแล้วครับ
เร็วเร็ว
ไป ยัง นี่ครับบรรยากาศเก่าของเรา แรง ไปเลยครับผมไปยามป่าเลยครับ
โอ้ อืม <laughs> เสียงหน่อย
เดี๋ยวป้าเค้กหน่อย
เฮ้ยตัวสลิด
โอ้ยโอ้ยกระปุก
โอ้อากาศยานทางกระปู โอ้ยอาจารย์
นี่นั่นนั่นนั่น พอใช้กระปุกออกมานำเด้อ ออกมาออกมา ไอ้บอกระปุกออกมานำไอ้กระปู
นะครับ
กระปูมันยัง
กล่องก็สีม่วงเนี่ยครับเพราะว่าอันนี้
ไอ้กระปู กระปู อ้าว เสียงน้อย
อุ้ยได้ปลาเค็งหน่วยลายอยู่นี่ปลาเค็งใหญ่ก็มี สามโตสี่โตห้าโต
ต้นเลยก็มีแหลม
แต่วันนี้ก็ยังได้อยู่ ดีกว่าทั้งพูน บรรยากาศเขางาม เขาโถเขางาม เขาแต่ละงานงามงามแต่ละงานของเขา งามปีนี้เขาสูงสูงแล้วฝนตกมาแห้งนี่เขาล่มหายหมด
พอมาปลุกไป
เฮ้ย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 
เอิ้นไผเลย
มาพอมาปลุกในกาเร็วเร็ว
ยัง
มาปลุกไป
ไปเลยครับ
ไปหาของมาโป๊ะ
นี่ยามเที่ยงยามแลง ยามแลงยามมื้อคืนก็สิ น้องนัดก็สิมา เลาะเงี่ยงมึงเขียดแหน่ สักโตสองโตจักสิได้บ่ปุ บรรยากาศเขา นะครับ
เอาพอ
มื้อนี้บ่มีแดดเลยครับ มื้อนี้บ่มีแดดเลยครับ เขางามที่สุด
ค่ะ I am ปอน้อยค่ะ
พูน นะครับ ป้าที่เฮาได้ในมื้อนี้อีพ่อเหมือนยังพ่อ น้องเฮา น้องนายกับน้องกะก็เฮ็ดหลุมไว้หลุมหนึ่ง <laughs> หรือบ่ใหญ่ปานใดกะลองเปิดเบิ่งเบิ่ง
นี่ครับ พี่น้ำอันแรงเลย
น้ำเต็มเลยหายจงมีบ่ มีหยังบ่
มันไม่ปลาเข็งครับพี่น้อง
บ่มีปะโต
มันไม่ปลา
บ่บินเขาน้ำมันยัง
เฮ้ย ปลาเข็งหนูเอาหาย
หายว่ามันหายไปไสก็บ่รู้ ครับ ยัง
ว้าวโอ้ยพังเลยตัวนี้
ป่าอันนี้ปลาเข็งหนวดมันสิอยู่ในอันหน้าหลายอยู่ครับ เพราะว่าหมู่ว่าบ่ได้ใส่ตรงหมู่นี้ไว้ครับ ตรงเราบ่ได้ใส่ บรรยากาศ เนี่ยเบิ่งเม็ดเขา เต็มพวง ตัวนี้ยังบ่ทันเต็มพวงดีนะครับ ตัวนี้เต็มแล้ว นี่
โอ้ยปลาเข็งหน่อย ดูปลาดุกหน่อยก็มี
ให้ลูกปลาดุก
ดี
ลูกปลาดุก
ไปอย่างโอ้แม่น ไปให้ปล่อยลงสระเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิปล่อยลงสระเบิ่งเบิ่ง
บ่มีหรอก
มันไป
กับเถียงนะครับพี่น้องนอกจากให้ป้าเค็งหน่อย น้อยๆบ่ได้หลาย ทุกปีครับ ตอนยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปครับปีใกล้ครับ ปีหูหลายหลายตอนนั้นเขาไปครับคนละ คู่ เด็กทั้งสีคู่ทั้งสี คู่ทั้งสีใหญ่ ไหน ตอนนี้เขากันละเอาหมูสิได้หมูเสา ไปใส่รวมกันครับ กากาเช้าปลาเค็งหน่อยปล่อยนะ
ครับ
เดี๋ยว มาหน้า แข็งหน้าหน่อย
เร็ว พี่วัน
ไป หัวขูจุ่มลงไปในน้ำเลยแม่ หวานปั้นหัวอาหารให้ปั้นรับคลิปย่ำป้าเข่งหน่อยมือนี้ก็ฝาก ไว้เพียงแค่นี้นะครับผู้ได้โชว์ผู้ได้มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มานำด้วยครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกระดิ่ง ให้ช่องน้องกาพาเพื่อนด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ จบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย กลับบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับน้ำ <laughs> ยังบักกระทุกลูก